เอาถ่ายวิดีโอคนหนึ่ง
อันนี้เป็น
รายงานเงินในตู้เซฟ
การเงินในตู้เป็นเงินสำรอง
ครับ
มันก็จะมีรายละเอียดเบิกมาเท่าไหร่และจ่ายอะไรไปบ้าง
อืม
เงินมันก็จะคงเหลือตามนี้
แกเปิดตู้
อ่า
เงินมันก็จะคงเหลือตามสุดท้ายสุดมันก็ คือมันเป็นเงินสำรองที่เบิกมา
ครับ
เล่มนี้จะเป็นบันทึกเวลาถึงอย่างพวกพระอะไรต่างๆเนี่ย ถึงทุกวันที่15วันที่15เขาก็จะเอามาส่งมอบ
อืม
ปุ๊บไว้เราก็จะบันทึกไว้ว่ารุ่นนี้120 ปีวันที่เท่าไหร่มอบไปเท่าไหร่
อืม
ผมก็จะเขียนไว้ใส่ซองโยนไว้ในนี้
ครับ
พอถึงสิ้นเดือนก็สรุป แล้วก็นำเบิกฝากเข้าธนาคาร 100% ตามนี้
ครับ
อันนี้เป็นแล้วมันก็จะไปยิงตรงกับบัญชีของเด็กที่ทำ ครับอันนี้เขียนไว้ว่าเงินนำมาไว้เท่าไหร่ สิ้นเดือนสรุป เข้าฝากครับ นะครับแต่ละอย่าง อันนี้เรื่องเสื้อที่ระลึกเนี่ย อันนี้เรื่อง บัญชีสร้างบุญกับของอาจารย์ลักษณ์
พี่ไก่ครับ พี่ไก่
อัน
ท่านผอ
นี้พระทั่วไปก็คือพระที่เราเก็บหล่นที่เขาไม่ได้อยู่ในบัญชีของวัดพระเก่าๆถึงพระ5 องค์
พี่ไก่เหมาะ
เราเอามาวางไว้ เมื่อใครได้สนใจเท่าไหร่มันก็จะมีรายได้เขาก็นำฝาก 100%
อันนี้ยัง